ครับสวัสดีวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำการเพาะเชื้อไตรโคโดมาแบบแห้งนะครับ โดยการใช้ข้าวนะครับผม ใช้ข้าวสุกนะครับ แต่แต่นะครับ การหุงข้าวในการเพาะเชื้อนี่จะไม่เหมือนการหุงข้าวทั่วไปนะครับ จะเป็นยังไงมารอดูนะครับ อ่าหนึ่งเลยครับ ข้าวสารครับ ผมใช้ข้าวสารสองนะครับ ข้าวสารสองน้ำหนึ่งนะครับ อ่าผมจะใส่ข้าวลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าข้าวมันเยอะไปไหมครับ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใช้ประมาณ อ่า ครึ่งครึ่งครึ่งนะครับ เกือบจะสองนะครับ พอเดี๋ยวข้าวเยอะไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำครับ น้ำหนึ่งครับ ข้าวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ คือว่าง่ายๆนะครับ ให้ ข้าวเยอะกว่าน้ำนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อใส่แล้วครับ เดี๋ยวมาทำการหุงนะครับ แล้วก็ฝานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของออกก่อนนะครับ ผมจะมาทำการหุงนะครับ ก็ระหว่างที่รอข้าวเดือดนะครับ ผมจะไปเตรียมอุปกรณ์อื่นนะครับ อ่ะระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับ เราก็จะเตรียมถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องเอาไม้แหลมนะครับ มาจิ้ม จิ้มนะครับผม เดี๋ยวรอระหว่างรอนี้เราก็จะ เตรียม อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ก็ถ้าเพาะเชื้อแบบนี้ก็ ใช้มัน เขียวไวนะครับผมทำให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเราเขียวไวนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือ ผงเชื้อนะครับหัวเนี่ยสปอร์เป็นผงผงสปอร์นะครับผม อะไรครับ อ่ากล้องโฟกัสแล้วนะครับ อ่านี่เป็นผงสปอร์นะครับ แล้วก็ไม้แหลมนะครับไม้แหลม สำหรับอ่าไว้จิ้มนะครับเวลาใส่ข้าวเข้าไปแล้วนะครับเราก็จิ้มจิ้มเพื่อให้มีรูระบายอากาศนะครับผม เพื่อให้เชื้อเขาเดินดีนะครับ ก็ระยะเวลาการหมักนะครับก็ เจ็ดวันนะครับ หมักไว้เจ็ดวันแล้ว แล้วก็ระหว่างที่หมักนะครับ พยายามนะครับเอาไว้ในที่ร่มนะครับอย่าไปไว้ตรงที่มีแดดส่องหรือแดดจ้านะครับเพราะอาจจะทำให้เชื้อเขาตายได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับเวลาทำ เราต้องอ่าต้องปิดพัดลมหรือปิดแอร์หรือปิดอะไรนะครับเพื่อไม่ให้เชื้อเขาปลิวหรือกระจายนะครับ อ่าตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตักข้าวเลยนะครับผม อ่ะนี่นะครับนี่ก็คือข้าวของที่เราหุงนะครับ การหุงข้าวนี้ก็คล้ายๆง่ายๆครับเราก็เหมือนหุงเหมือนเราหุงข้าวไม่สุกครับผม อ่านี่ครับดูครับ มันก็ยังจะแข็งๆหน่อยฮะ ข้าวนี่ก็เราก็ใช้เป็นอ่าเป็น ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ เนี่ยดูครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตักใส่ถุงนะครับผม เดี๋ยวตักใส่ถุงครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตตักข้าวใส่ถุงก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ตักข้าวเสร็จแล้วนะครับ ระหว่างนี้ครับรอ อ่าให้ข้าวเขาเย็นก่อนนะครับ เตรียมหัวเชื้อแล้วก็ ไม้แหลมนะครับเตรียมไว้ รอให้ข้าวเขาเย็นก่อนแล้วก็ค่อยจะ เราก็จะใส่หัวเชื้อลงไปนะครับ กดกด นะครับให้ข้าวเขาแบบเป็นแบนนะครับผม เจ็ดวันนะครับ หมัก ให้เชื้อเขาเดินนะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับผม ระวังรอให้ดูอะไรนะครับ ให้ดูน้องหมานะครับน้องหมา <laughs> เนี่ยครับผมนี่คือบ้านบ้านบ้านของผมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นชั้นบนครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะข้าวของเราก็เย็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการหยอดเชื้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะเชื้อแกะหัวเชื้อกันนะครับ เราขออนุญาตครับ แกะ อึ๊บ อ่า อ่านี่หัวเชื้อของเรานะครับ จะเป็น ขออนุญาตครับ เรามาหยอดใส่ทีละอันนะครับ ถุงแรกนะครับ มันเนี่ยครึ่งช้อนแหละนะประมาณนี้ครับครึ่งช้อนนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ ที่หยอดนี่อย่าเปิดพัดลมหรืออะไรนะครับหัวเชื้อจะ ปลิว ได้นะครับ เนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเมื่อมาใส่หัวเชื้อนะครับแล้วก็ ทำการ คลุกนะครับ บีแล้วก็คลุกให้ ข้าวกับตัวเชื้อนะครับเข้ากันนะครับ บี้ให้เขาละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ให้เขา เข้ากันให้หมดเลยนะครับ อ่ะเขาจะออกมาเป็นสีเขียวๆนี้นะครับ ทำต่อไปครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวบี้ให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ อ่ะแล้วก็บี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปครับ จะเอาหนังยางมารัดหนังยางมารัดนะครับ นะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม รัดให้แน่น อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม อ่านะครับเมื่อเมื่อใส่แล้วนะครับเราจะมาทำการจิ้มนะครับจิ้มให้มีรูนะครับ ที่มีรูระบายอากาศนะครับผม จิ้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปวางไว้ในที่ร่มนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามลุ้นนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ จะเขียวหรือไม่จะเป็นหรือเปล่ารอดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ